ทุ่งทับลานนี้เป็น ดินแดนที่ชาวบ้าน เริ่มมาบุกรุก จับจองหาที่อยู่ที่กินหรือที่ทำกินกัน โดยมากจะเป็นพวกที่นิยมป่านิยมไพร หรือพวกที่มีวิชาที่สามารถที่จะอยู่กับป่ากับเขาได้ โดยมากจะเป็นพรานป่า บริเวณป่าทับลานนี้จะมีพวกเสือช้างกระทิง วัวแดง หมี เก้งกวางนี่เป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นป่าดงดิบ ผืนที่ใหญ่ผืนหนึ่งของประเทศ ในที่นี้เนี่ยจะมีพรานอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าตาแบน ตาแบนเนี่ย จะเป็นคนที่อพยพมาตั้งแต่จังหวัดสกลนคร เป็นคนที่เชื่อว่าตนเองมีวิชาดี สามารถเข้าป่าแล้วล่าสัตว์ได้ มากกว่าคนอื่น ทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ตาแบนเนี่ย แกไปทำยังไงจึงสามารถที่จะล่าเก้งกวางได้มากกว่าคนอื่นได้ทุกครั้งที่แกเข้าป่า คนอื่นไปเนี่ย ล่าไม่ได้บ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่แกนี่ไม่เคยพลาดเลย แกก็บอกว่า แกมีของดี แกสามารถกลายร่างเป็นเสือ ที่จะสามารถจับพวกสัตว์นั้นได้ ทุกคนฟังที่แกพูดเนี่ยโดยมากก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าแก จะแปลงร่างเป็นเสือกลายร่างเป็นเสือได้ ก็ถามต่อไปว่า จะไปกลายร่างเป็นเสือได้ยังไง กลายร่างได้สิข้ามีวิชาเสือเย็น ข้าไปเรียนมา จากปู่ย่าตายายของข้า วันหลังข้าจะแปลงร่างให้ดู โอ้ข้าไม่ดูหรอกข้ากลัวเสือ แต่ทุกคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อหรอกว่าตาแบนนี่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ทุกๆคน ก็ต่างตั้งทีมกัน ออกไปหาล่าเก้งล่ากวางล่าหมูป่าเพื่อมาเป็นอาหาร ในบริเวณป่าทับลานนั้น เมื่อออกไปแล้ว ก็ไปทำห้าง ดักตามโป่งตามสถานที่ที่สัตว์นั้นมาหาอยู่หากิน ก็ไปจับจองว่าโป่งนี้ เคยมานั่งก็ไปนั่งเหมือนดังเดิม ไปทำห้างไว้ โดยมากใครเคยไปตรงไหนก็จะไปตรงนั้น ทีนี้มีกลุ่มหนึ่ง ได้ไปทำห้าง อยู่ตรงโป่งกระทิง ห้างนี้จะมีอยู่สามห้าง ในที่ที่เดียวกันตรงโป่ง คือใช้ต้นไม้สามต้นทำห้างขึ้น ต้นไม้แต่ละต้นนี้อยู่ห่างกันประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ก็ไปกันห้างนั้นจะต้องนั่งกันสองคนถึงสามคน ก็ไปซุ่มทำกันอยู่สองวัน จนแล้วเสร็จ แล้วก็ขึ้นห้างรอดักที่จะยิง กระทิงเพราะว่าเป็นโป่งที่กระทิงจะลงมากินเป็นประจำ ในระหว่างที่ ทุกคนขึ้นห้างแล้วในเวลาประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น ในป่ามันก็เริ่มอ่อนแสง เสียงจักจั่นดิ่งเลไลก็ร้องระงมกันทั่วป่า นกฮูกนกระวังภัย ค้างคาวก็บินออกหากินกันผุบผลับผุบผลับตามป่า ส่วนนกที่ออกหากินกลางวันก็เริ่มร้องเกลียวกราวกันกลับมา สู่ที่พักที่นอน พวกไก่ป่าพวกอะไรก็ขันเข้าสู่ที่นอนกัน เป็นสัญญาณของความมืดมิดจะเข้าสู่มา ในระหว่างที่ทุกคนขึ้นห้างเรียบร้อยแล้ว มีเสียง ของฝีเท้าของคนเดิน มาจากป่าด้านหลัง ดังสับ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 มา ทุกคนก็มองลงไป ใต้ห้าง ก็เป็นตาแบน เดินมา ทุกคนก็เงียบ ไม่ส่งเสียง ไม่ปริปาก เพราะว่าห้างนั้นอยู่สูงมาก ด้วยความประมาทของตาแบนนั้น โดยไม่รู้เลยว่า มีคนแอบซุ่มอยู่สามห้างอยู่ด้านบน มองดูอยู่ ตาแบนนึกว่าแต่ไม่มีใครมองเห็นตนเอง พอมาถึงตรงโป่ง พุ่มไม้ ก็ยืนประนมมือไล่คาถา ตนเองก็กลายร่างเป็นเสือตัวใหญ่ขึ้นมา เท่านั้นแหละคนที่อยู่บนห้าง ทั้งสามห้างเนี่ย เห็นก็ตกใจ อุทานขึ้นในใจว่าเฮ้ย นี่มันจริงๆนี่ ตะแบนเป็นเสือเย็นนี่ ตะแบนกลายร่างเป็นเสือได้ นึกว่าแต่แกพูดเล่น ทุกคนต่างตะลึงและเกิดความหวาดกลัว กระซิบบอกกันว่าอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เดี๋ยวแกได้ยิน เดี๋ยวแกรู้ว่าเราเห็นแก เมื่อกลายร่างเป็นเสือแล้วแกก็ถอยหลังไปหมอบซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ ใกล้ๆกับโป่งดินที่พวก กระทิงนั้นจะลงมากินดินโป่ง เป็นประจำ พอได้สักสองทุ่มหรือสามทุ่ม เท่านั้นแหละ ก็มีเก้งฝูงหนึ่ง เดินลงมากินโป่งกันอยู่สามสี่ตัว เสือเย็นที่ ตะแบนแปลงร่างเป็นเสือเย็นนั้น ก็กระโจนออกมา ตะปบเอาเก้งตัวใหญ่หนึ่งตัว คาบและลากออกไป เมื่อเก้งตัวนั้นตายแล้ว เสือเย็นตัวนั้นก็กลายร่างเป็นตะแบน และแบกเก้งนั้นเดินกลับเข้าป่าไป เพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้าน เท่านั้นแหละทุกคน จึงเชื่อว่าตะแบนนี้ เป็นเสือเย็นจริงๆ เมื่อรุ่งเช้าขึ้นมา คนทั้งสามห้างก็ลงมาแล้วก็ยืนคุยกันว่า สิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ยเห็นเหมือนกันไหม ทุกคนก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน ใช่เลย ตะแบนเป็นเสือเย็นจริงๆ ทำไมแกถึงสามารถล่า พวกเก้งพวกกวางพวกกระทิง หมูป่าเนี่ยได้ทุกวันได้เป็นประจำ เพราะอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะถ้าเกิดวันหนึ่งแกผิดครูขึ้นมาแกกลายเป็นเสือสมิงขึ้นมาล่ะ พวกเราจะทำยังไง โอ้พวกเราก็ถือว่าอันตราย ถ้ายิ่งพวกเรารู้ว่าแกเป็นอย่างนั้นเราแกต้องฆ่าพวกเราปิดปาก ไม่ให้พวกเรานี้ ไปพูดทั่วไปว่าแกเป็นเสือ ทุกคนก็กลับมาที่หมู่บ้าน เมื่อตาแบนเนี้ย เดินไปเยี่ยม บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังทุกคนก็ต่างหวาดกลัว และทำท่าแปลกๆกับตาแบน ตาแบนก็สงสัยแล้ว ว่าทุกทีไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้กับแก ทำให้แกนี่ค่อนข้างรู้ละ ว่าพวกเนี้ย สงสัยว่าแกเนี้ย เป็นเสือเย็นแน่ๆ แต่ก็ดี ทุกคนจะได้เกรงกลัวเรา เท่านั้นแหละแกก็กลับมาบ้าน ในระยะหลังๆมาเนี่ยก็ไม่มีใครไปสุงสิงกับแกเลย อยู่มาวันหนึ่ง แกเกิด ทำผิดครู ขึ้นมา โดยการกลายร่าง และไม่กลับร่างเป็นมนุษย์คืน ให้ทันในช่วงเช้า เพราะว่าแกร่ากระทิงตัวหนึ่งติดพันไป จนแกไม่สามารถที่จะกลับกลายร่างทันเป็นมนุษย์กลับคืนทำให้แกนั้นกลายเป็น เสือสมิงไปเลย พอเมื่อแกเป็นเสือสมิงแล้ว แกจะต้องอยู่ในป่า ไม่สามารถออกมาอยู่กับมนุษย์ได้ และจะต้องเริ่มกินเนื้อเนื้อสัตว์ ถ้าหาเนื้อสัตว์ไม่ได้แกก็จะต้องกินมนุษย์ถ้าแกอยู่ในหมู่บ้านแกก็จะต้อง หลงที่จะห้ามจิตใจตนเองไม่ได้ที่จะต้อง ล่ามนุษย์เป็นอาหารแกจึงหนีออกจากหมู่บ้าน เข้าไปอยู่ในป่าทับลานนั้น โดยที่ทุกคนก็รู้ว่าการที่ตะแบนหายไปนั้น สงสัยแกจะผิดครู และกลายร่างเป็นเสือสมิง ไปเสียแล้ว จึงล่ำลือกันไปและก็บอกต่อๆกันไปว่า เวลาที่เข้าป่าไปหาของป่า ให้ไปหลายๆคน เจอเสือเจออะไรก็ให้ระวังเนื้อระวังตัว มีอาวุธป้องกันตัวด้วย ทีนี้พวกสัตว์ต่างๆเมื่อมารู้ว่ามีเสือ ออกล่าหากินอยู่บริเวณนั้นมันก็ไม่ลงมากินโป่ง มันก็เข้าป่าลึกไปไกล ทำให้เสือสมิง ซึ่งเป็นตะแบนเนี่ย หากินลำบากมาก จนอยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านออกไปหาเก็บของป่าเก็บเห็ด เสือสมิงที่เป็นตะแบนเนี่ย อดไม่ได้ ก็ได้กระโจนคาบ เอาผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกไปหาของป่าไปกัดกิน ทำให้ชาวบ้านนั้นแตกตื่นกันว่ามีเสืออาละวาด เสือนั้นตัวใหญ่มาก เมื่อทุกคนตามมาดูซากศพ ก็เห็นว่าเป็นรอยเสือจริงๆทุกคนพอทำศพเรียบร้อยแล้วฝังศพเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ประชุมกัน ว่าเหตุการณ์อย่างนี้คงจะไม่เป็นครั้งแรกและจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายแน่ๆพวกเราต้องระวังตัว เพราะปกติที่พวกเราอยู่กันมาหลายสิบปีนี้ไม่เคยมีเสือออกอาละวาดเลย ตั้งแต่ที่ตาแบนหายไปเนี่ย แกกลายเป็นเสือสมิงแล้ว และตอนนี้แกคงจะแก่ชรา ไม่สามารถที่จะจับ สัตว์ป่ากินได้ ก็เลยหันมาจับมนุษย์นี่กิน ดังนั้นพวกเราจะได้ออกไปหาของป่า แต่พวกเราก็อยู่ด้วยการหาของป่ากันดำรงชีพด้วยการหาหน่อไม้หาผัก หาสัตว์ป่า มาดำรงชีพถ้าเราไม่หาของป่าพวกเราจะอยู่กันได้อย่างไร ดังนั้นพวกเราจะย้ายหมู่บ้านกันดีไหม ทุกคนก็บอกว่าโอ้พวกเราอุตส่าห์มา หักล้างถางพงจนได้เป็นป่าเป็นไร่เป็นนาเป็นสวนแล้ว การไปอย่างนั้นคงจะไม่ดี อย่างไรก็ตาม หัวหน้าหมู่บ้านต้องเป็นคนที่ตัดสินใจและแก้ปัญหาเรื่องนี้ แต่อินที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ก็ประชุมกันขออาสาสมัครสี่ห้าคน ที่เป็นพรานมีอาคมมี ฝีมือในการล่าสัตว์ล่าเสือ ที่จะไปตั้งทีมล่าเสือสมิงตะแบนนี้ ก็ได้กันมาหกเจ็ดคน หกเจ็ดคนนี้ก็ออกล่ากันทุกวัน ทุกๆวันเนี่ยออกไปทางด้าน ป่าทับลาน เพื่อจะไปซุ่มยิงแกะรอย ก็ไม่เคยเจอร่องรอยของเสือใดๆเลย เพราะว่าตอนกลางวันนี้ตาแบนนี้จะต้องกลายร่างเป็นคน เมื่อกลายร่างเป็นคนแล้วแกก็จะต้องรู้วิถีของพรานแกจะต้องหลบหลีก วิสัยของพรานที่จะออกมาตามล่า แกจะต้องไม่ ทิ้งร่องรอยและหลบซ่อน แน่ๆ ดังนั้นทำอย่างไร ในท้ายที่สุด กลุ่มนักล่าเสือเย็นนั้น ก็จะเป็นที่จะต้องไปตั้งห้างขึ้นกลางป่า บริเวณทุ่งทับลานด้านตะวันตก เมื่อนั่งห้างกันอยู่สองวันสามวันก็ไม่มีเสือ ไม่มีสัตว์ป่าเดินมาให้ ได้ยิงได้จับเลย จนอยู่มาวันที่ห้าที่หก ทุกคนต่างเริ่มประมาทกันแล้ว เริ่มชะล่าใจกันละ เมื่อลงมาจากห้างเสร็จในเวลากลางวัน ก็เริ่มเดินแยกย้ายกันไปทำธุระปะปังกันบ้าง ด้วยความหิวโหย ของเสือสมิงตัวนี้ ที่ไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ก็ได้ไปแอบซุ่ม โจมตี นายพรานคนหนึ่งซึ่งกำลังไปทำธุระส่วนตัวอยู่ในมุมป่า ร้องดังโอดโอย และยิงปืนสู้กับเสือสมิงตัวนี้ทุกคนเมื่อได้ยินเสียงปืนก็วิ่งไปดู ก็ปรากฏแต่รอยเลือด ส่วนซากนั้นถูกลาก หายเข้าไปในกลุ่มป่าไผ่ ทุกคนก็แกะรอยตามไปในป่าไผ่นั้น ก็ไปเจอแต่ซากของ พรานผู้โชคร้าย ที่ถูกเสือนั้นกัดกินควักไส้พุง จนไม่มีชิ้นดี ทุกคนก็เลยถอยกลับมา มาปรึกษากันว่า มันหิวมันจึงมาจับพวกเรากิน ถ้าพวกเราจะเก็บซากหรือทำลายซากศพนี้หรือ ฝังศพ เราก็จะมีมีเหยื่อล่อ ให้เสือสมิงตัวนี้มันมากินเพราะว่าเสือธรรมชาติของมันแล้วเนี่ย มันจะต้องกินซากของมันจนหมดมันถึงจะเริ่มล่าใหม่ ดังนั้นมันเอาซากมาซ่อนซุกไว้ในป่าไผ่นี้แสดงว่ามันหมายที่จะมากินอีก ในป่าไผ่นี้ มันพอที่จะทำห้างได้ไหม ดูทำเลแล้วมันไม่สามารถที่จะทำห้างได้เลย แต่มันมีซอกของต้นไผ่ ที่สามารถให้คนนะ รอดมุด ไปอยู่ใต้กอไผ่เป็นไผ่หนามไผ่ป่าเนี่ย ได้กอละคนสองคนอยู่บริเวณซากของพรานผู้โชคร้าย ก็อยู่ได้ประมาณสักสามคน คนละกอไผ่ ก็มีซากศพนั้นจะอยู่ตรงกลาง ดงไผ่นั้น ซึ่งกำลังเริ่มเน่าแล้วเข้าสู่วันที่สอง ทุกคนก็แอบซ่อนอยู่ใต้นั้นเพื่อจะรอให้เสือนั้น เข้ามากินซาก อีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่รอนั้น กลิ่นของซากศพนั้นก็โอโชยอบอวนมา หน้าคลื่นไส้หน้าอาเจียนบางคนนี่ต้องใช้ผ้าขาวม้านี่ปิดจมูกไว้ ซากศพก็นอนตายอืดเริ่มเขียวแมลงวันเริ่มตอม เริ่มมีหนอนชอนชัยแล้ว ตาก็ถลน จนไม่เป็นสภาพของมนุษย์แล้ว และในขณะที่ต้องเฝ้าซากนี่ก็ต้องมองไปที่ซากศพนั้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสือสมิงตัวนี้จะออกมากินตอนไหน ก็ทำให้รู้สึกหลอน เมื่อมองซากศพเข้าไป ประจวบกับความมืดก็เข้ามา แสงจันทร์ก็วูบวาบตามใบไม้ที่สอดส่องลงมาวูบวาบวูบวาบ ก็ทำให้ดูเหมือนภูตผีปีศาจเข้ามาลุมล้อม นั่งล้อมตอมศพอยู่นั้น แต่สักพัก เสียงทุกอย่างก็เงียบลงไป ได้ยินเสียงเดิน แชบแซบ แซบเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ๆ ทุกคนต่างกั้นใจ คิดว่าแน่ๆแหละ ต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆ ต้องเป็นเสือเย็นของตาแบนแน่ๆ ภาพที่ปรากฏต่อหน้าของคนทั้งสามที่แอบซุ่มอยู่ใต้กอไผ่นั้นก็เป็นดังจริงดังที่คิดนั้นก็คือ เป็นตาแบน เดินเข้ามา มองซ้ายมองขวา ก้มดู ระวังภัยว่ามีใครแอบซ่อนอยู่แถวนี้หรือไม่ แต่ด้วยความหิว ก็อดทนไม่ได้เกิดความประมาท ก็ก้มลงกายร่างเป็นเสือสมิง แล้วก็กัดกินซากศพนั้น ทุกคนก็ต่างลั่นไกปืนเพื่อจะสังหารเสือสมิงตัวนี้ ปืนก็ลั่นขึ้นถึงสามนัดแต่ก็ไม่สามารถที่จะ สังหารเสือสมิงตัวนี้ได้ เสือสมิงตะแบนนี่ก็กระโดดกระโจนออกจากซากศพและหายไปในพงป่า ก็ถือว่าไม่สำเร็จ ทุกคนก็เลยออกมาคุยกันว่าทำอย่างไรต่อไป มันจะกลับมาอีกไหม มันคงไม่กลับมาละมันรู้แล้วว่าเราแอบซ่อนซุ่มที่จะฆ่ามัน ดังนั้นเราก็ฝังศพซะ ทุกคนก็เลยฝังศพพรานผู้โชคร้ายนั้น ส่วนเสือสมิงตะแบนนั้น ก็ได้รับบาดเจ็บไปพอสมควร ด้วยความโกรธแค้น ทำให้ตนเองนั้นหากินได้ลำบากยิ่งขึ้น ก็เริ่มไม่อยู่ในป่าแล้ว เริ่มเข้ามาใกล้หมู่บ้าน เริ่มจับวัวควายของคนในหมู่บ้าน ออกไปกิน ทำให้เกิดความหวาดกลัวของชาวบ้านยิ่งขึ้นนัก เมื่อวัวควายของตนเองนี้ถูกล่าหรือ จับไปกิน วันละตัวสองตัว จนทุกคนนี้ ได้ทำคอกวัวเนี่ยรวมกันไว้ โดยเอาวัวของทุกๆคนนี้ มารวมกันไว้ในที่ที่เดียวกัน แล้วก็ทำ กระท่อม ที่มีเสาสูง เฝ้ายามกันทั้งสี่ทิศ เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายที่จะเข้ามากิน แต่อย่างไร พวกวัวควายนี่ก็หายไปอยู่เหมือนเดิม ไม่หายตอนกลางคืนก็หายตอนกลางวัน ทำให้ทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยคิดจะย้ายบ้านหนีจะไม่อยู่ที่นี่แล้วทั้งกลัวเสือ ทั้งวัวควายนี่ก็หายไป จนอยู่มาวันหนึ่ง การที่เฝ้ารอทุกๆวันเนี่ยได้เกิดเป็นผล เสือสมิงของตาแบนนั้นก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆพวกหมานั้นก็เห่า วันนั้นเป็นข่าวเคราะห์ของเสือสมิงตัวนี้ โดยที่ไม่รู้ตัว ว่าตนเองนั้น จะต้องสิ้นชีพ ในวันนี้ เมื่อเข้ามาในวงหนามล้อมรอบ ซึ่งมีปืนอยู่หลายกระบอกคอยซุ่มยิงอยู่ กำลังที่จะจู่โจมเอาวัวของชาวบ้านนั้นไปกิน ปืนทั้งหมด ที่ซ่อนซุ่มอยู่ของคนทั้งหลายก็ยิงไปที่เสือตัวนั้น เป็นจำนวนนับไม่ถ้วน ดังสนั่นหวั่นไหว จนทำให้เสือตัวนั้นสิ้นฤทธิ์ และก็หมอบลง กายร่าง เป็นคน เป็นตะแบนนอนจมกองเลือดอยู่ ทุกคนก็ต่าง ดีใจ ว่าอากำจัดเสือสมิงตะแบนนั้นได้ จึงนำความสงบสุขนั้นกลับมาสู่หมู่บ้าน ดงทับลานนั้น จนมาถึง ปัจจุบัน